Ready?
วันนี้
One, two, three.
ไป
ไป โอ้โห วิ่งเร็วมากเลยครับ โอ้โห วิ่งจุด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 เลยครับ โอ้โห กลับมานะครับ กลับมาในแบบทางโค้งเลยครับ โอ้โห ระวังลมนะครับ <laughs> แผลเก่าจะหาย แผลใหม่เริ่มนะครับ เอาวิ่งเหยาะๆก่อนใช่ไหมคะอายืดเอาพอกระโดดตบค่ะ
อ้าววิ่งเฉย
ซ้ำ
ไป
จะเป็นนักวิ่งเหรอพี่เช จะเป็นนักวิ่งเหรอ
ไม่ใช่
เอากัดออกกำลังกายเต้นอยู่กับที่สิคะ กระโดด กระโดดตบสิ ต้องวอร์มร่างกายก่อนใช่ โอ้โห วอร์มร่างกายเหรอเธอ หนึ่ง สองสาม
ไป
เอาวิ่งไปทางนู้นเหรอ <laughs> เลี้ยวมาทางนี้สิทางนู้นรถมา หนึ่ง สองสาม
ไป
ไป โอ้โห วิ่งไวปานจรวด จะเป็นนักวิ่งเหรอ ฮะ ลูกจะเป็นนักวิ่งเหรอ
จอแตนของมิเชลก็จองแตน
อ่าฮะ เจ็บหายเจ็บแล้ว แผลหายแล้วน่ะ แผลแห้งแล้ว
ไหน